สวัสดีครับ eCPR เล่าสู่กันฟัง ในปัญหาที่เราพูดถึงกันอยู่เรียกว่า ช่องว่างระหว่างความรู้กับการกระทำหรือบางครั้งเรียกว่า ช่องว่างระหว่างค่านิยมกับการกระทำซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยในชีวิตประจำวันของเรา เหตุผลที่ทำให้เรารู้ว่าสิ่งไหนดีและมีประโยชน์ แต่ไม่สามารถลงมือทำได้ มีหลายปัจจัยที่ซับซ้อนทั้งทางจิตใจ อารมณ์และสภาพแวดล้อมมาดูกันเลย 1. อุปสรรคทางจิตใจและอารมณ์ ความเกียจคร้าน เป็นปัญหาที่หลายคนเจอ มักเลือกทำสิ่งที่ง่ายกว่าในระยะสั้นแทนการทำงานหนักในระยะยาว ความกลัว เช่นกลัวจะล้มเหลว ถ้าทำแล้วไม่สำเร็จ ก็เลยไม่ทำอะไรเลยเพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวด กลัวความสำเร็จ บางคนก็กลัวการเปลี่ยนแปลงที่มาพร้อมกับความสำเร็จ เช่นต้องรับผิดชอบมากขึ้น ขาดความมั่นใจ บางครั้งคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอ หรือไม่มีความสามารถ ในการทำสิ่งที่รู้ว่าต้องทำ ขาดแรงจูงใจที่ชัดเจน แค่รู้ว่าสิ่งนั้น ดีอาจไม่พอต้องรู้สึกว่า อยากทำจริงๆ และมีเป้าหมายที่ชัดเจน 2. อุปสรรคด้านการปฏิบัติและการจัดการ งานมันใหญ่ หรือซับซ้อนไปทำให้รู้สึกท้อแท้ ไม่รู้จะเริ่มจากไหน ขาดแผนที่ชัดเจน รู้ว่าต้องทำอะไร แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง หรือไม่สามารถแบ่งงานใหญ่ให้เป็นขั้นตอนเล็กๆ ได้ ขาดวินัย บังคับตัวเองให้ทำสิ่งที่ยากหรือไม่สบายใจ ในระยะยาวไม่ได้ แรงต้านจากสิ่งรอบข้าง สภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย มีสิ่งรบกวนเยอะ ทำให้ไม่สามารถจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญได้ 3. ให้ค่ากับความสุขระยะสั้นมากกว่าผลประโยชน์ระยะยาว สมองของเรามักจะถูกดึงดูดด้วยการตอบสนองทันที เช่นการดูหนังหรือเล่นเกม แทนที่จะออกกำลังกายซึ่งเป็นรางวัลระยะยาว สรุปได้ว่าปัญหานี้เกิดจากอารมณ์ ความกลัว และความต้องการความสบายในปัจจุบัน ชนะเหตุผลและความรู้ที่มุ่งเน้นผลประโยชน์ในอนาคต การแก้ไขปัญหานี้ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนจากการรู้เป็นการลงมือทำโดยการสร้างวินัย แบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่ทำได้ง่าย และพยายามลดแรงต้านทั้งทางอารมณ์และสภาพแวดล้อมให้มากที่สุด